ดูซิ ข้อที่หนึ่งทำตัวสุขุมแล้วก็สันโดษต้องหยิ่งยโสใช่ไหมครับ โคลเวอร์ ช่วยถอยไป ไกลๆได้ไหมครับ พอดีว่า ไม่อยากให้ใครอยู่ใกล้เท่าไหร่ นี่มองหน้าอย่างนั้นหมายความว่าไงอ่ะ ไม่สบอารมณ์เลย ข้อที่สอง แบกความทุกข์เอาไว้บนบ่าซาสึเกะต้องการที่จะพิสูจน์ตนเองและมักจะจมดิ่งอยู่ในปมของตัวเองอยู่เสมอพยายามเลิกขำมุกตลกหรือเรื่องไร้สาระ ต้องทำหน้าเครียดใช่ไหมครับ เครียด เครียดแล้ว มุกตลกอะไรนี่โตขนาดนี้แล้วยังเล่นอะไรแบบนี้อยู่อีกเหรอเด็กน้อยซะจริง <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ทำตัวฉลาด คุณฉลาดและคุณก็รู้ดี แสดงให้ทุกคนเห็นว่าคุณน่ะฉลาดกว่าพวกเขาต้องขรึมก่อน อะไรนะ ไอ้อะไรแบบนี้ ยังทำไม่ได้อีกเหรอ <laughs> พึ่งพาตนเอง อย่าขอความช่วยเหลือจากคนอื่นซาสึเกะมองว่าความช่วยเหลือนั้นเป็นเครื่องหมายของความอ่อนแอ เริ่มไม่อยากเป็นซาสึเกะแล้วอะ อยากกลับไปเป็น Masumi เป็นนารุโตะก็ได้ เป็นใครก็ได้ <coughs> เพราะเป็นซาสึเกะ ฉันน่ะ ต้องไม่ เผยความอ่อนแอให้เห็นง่ายๆเรื่องแค่นี้สบายมากถ้าสีหน้าปกติของซาสึเกะคือหน้าบึ้งแล้วก็ สายตาพิฆาตก็คือสีหน้าที่ทำให้คนรู้ว่าเขากำลังโกรธจัดๆการฝึกทำสายตาพิฆาตคือสิ่งสำคัญในการสร้างกลิ่นอายของซาสึเกะ จ้อง เบิกตาแล้วก็ขมวด แล้วก็เพ่งพลังจิต จะมองไปถึงเมื่อไหร่ เกะกะจริง ข้อที่ 4 ดูแลผิวของคุณ ใบหน้าของซาสึเกะราวกับงาช้าง ทั้งผิวขาวและหน้าคมแหลม พยายามหลีกเลี่ยงการออกไปโดนแสง และใช้ครีมบำรุงผิวเพื่อให้สุขภาพผิวที่ดี รวมถึงใช้สบู่รักษาสิว ไม่เห็นจะเกี่ยวกันสักนิดเลยนี่ ลืมไปซาสึเกะคุงห้ามขำ <coughs> ฝึกเป็นคนถนัดทั้งสองมือ จากนี้ เป็นต้นไป ผมจะ พิมพ์ไม่รู้เรื่อง นิดหน่อยนะครับ ผมจะ ฝึก ใช้มือซ้าย รบกวนทุกคนด้วยนะครับ ต้องพูดแบบซาสึเกะ ทำเสียงให้ทุ้มลงส่งสายตาพิฆาต และพูดประโยคใดประโยคหนึ่งต่อไปนี้ <coughs> ฉันชื่อ อุจิวะซาสึเกะ ของที่เกลียดนะมีอยู่เยอะ ส่วนของที่ไม่ชอบ ไม่มีสักอย่าง เป้าหมายของฉัน จะไม่เป็นเพียงแค่ความฝัน มันจะต้องกลายเป็นจริง เพราะฉันจะฟื้นฟูตระกูล แล้วฆ่าพี่ชายคนหนึ่งให้ได้ <laughs> พอได้ไหมครับ แบบนี้ พอเป็น ซาสึเกะคุงได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมน่ะ รู้แล้วว่าการเป็นซาสึเกะคุง มันจะต้องทำอะไรบ้าง ฉันน่ะ เข้าใจแล้วว่า ไม่ว่าใคร ก็ไม่สามารถรับรู้ แล้วก็แบกรับเรื่องที่ฉันรับรู้ได้อยู่ ถ้าไม่อยากเป็นตัวถ่วง ก็อย่ามาขวางทาง เข้าใจไหม <laughs>